เว็บนี้ที่เราแนะนำมั่นคงเปิดมานานกว่า สิบห้า ปี คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าได้พูดคุยกับเอเย่นต์ของเนมานย่า มาติชเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับมิดฟิลด์ทีมชาติเซอร์เบียเรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันกองกลางชาวเซิร์ฟจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ แต่พวกเขาก็มีเงื่อนไขพิเศษที่จะขยายเพิ่มออกไปได้อีกหนึ่งปี ล่าสุดนิโคโล สคีล่านักข่าวของกาเซตตาเดโลสปอร์ตได้อ้างว่าผีแดงนั้นพร้อมจะเปิดใช้เงื่อนไขดังกล่าวแล้ว หลังจากที่มาติชกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในช่วงที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดได้ติดต่อไปหาตัวแทนของดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปีนี้ และตอนนี้ก็ดูเหมือนจะหาข้อสรุปได้แล้ว ก่อนที่มาติชจะยืนยันการต่อสัญญาของเขา ร็อบบี้ ซาเวจ อดีตดาวเตะระดับตำนานขาโหดทีมชาติเวลส์ออกมาเปิดเผยความลับที่เก็บมาตลอด สิบเจ็ด ปีเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นวีรกรรมสุดแสบที่เจ้าตัวแอบเก็บเสื้ออาร์เซนอลของเทอร์รี่ อองรีในนัดที่ทำครบ หนึ่งร้อย ประตูมาไว้ในอ้อมกอดเป็นเวลายาวนาน และพร้อมส่งคืนแล้วในเวลานี้ ร็อบบี้ ซาเวจออกมาเปิดเผยความลับ สิบเจ็ด ปีเป็นที่เรียบร้อย โดยเป็นวีรกรรมที่เจ้าตัวแอบเก็บเสื้อของเทอร์รี่ อองรีในนัดที่ทำครบ หนึ่งร้อย ประตูมาไว้ในอ้อมกอดเป็นเวลายาวนาน แมตช์ดังกล่าวเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสอง สองพันสาม เป็นเกมที่สนามเซนต์แอนดรูว์ซึ่งเป็นนัดที่อองรีโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด พังประตูที่ หนึ่งร้อย ให้กับไอ้ปืนใหญ่ในการเล่นอาชีพ แต่หลังจบเกมซาเวจได้เข้าไปขอแลกเสื้อ โดยดาวยิงชาวฝรั่งเศสมารู้ทีหลังว่าเป็นเสื้อแห่งความทรงจำ จึงส่งเจ้าหน้าที่สนามไปขอคืน แต่แข้งชาวเวลทำแสบด้วยการเอาไปซ่อน และเก็บไว้ในบ้านถึง สิบเจ็ด ปีเต็ม ถึงอองรีผมมีเรื่องอยากจะสารภาพกับคุณ ตอนที่ผมเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมในปี สองพันสาม คุณน่าจะจำแมตช์ที่คุณมายิงครบ หนึ่งร้อย ลูกให้กับอาร์เซนอลที่สนามเซนต์แอนดรูในนัดที่เราพบกันได้นะ หลังเกมผมได้ขอแลกเสื้อ แต่คุณคงจะลืมว่านัดนั้นคุณยิงได้ครบ หนึ่งร้อย ประตู สักพักคุณนึกขึ้นได้ คุณจึงส่งคนมาขอแลกคืนที่ห้องแต่งตัว และตอนนี้ผมพร้อมที่จะส่งคืนให้คุณแล้ว ถ้าคุณอยากได้มัน กรุณาติดต่อกลับผมมา และผมจะส่งให้คุณ โอลิวิเย ชิลูกองหน้าเฟรนช์แมนของเชลซี สโมสรมหาเศรษฐีแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราที่ผ่านมา ตนเองมีความคิดที่จะย้ายไปร่วมทัพอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลี เมื่อเดือนมกราผมคิดจะย้ายออกจากเชลซี ผมพยายามมากที่จะย้ายออกมา ผมตัดสินใจเรียบร้อย แต่เชลซีไม่ต้องการปล่อยผม โอเค ทุกคนรู้ดีว่าอินเตอร์เป็นทีมที่ผมสนใจมากที่สุด ขณะที่ลาซิโอและท็อตแนมฮอสเปอร์ก็มองมาที่ผมเช่นกัน ผมมีการคุยโทรศัพท์กับอันโตนิโอคอนเต้ด้วย เขารู้จักผมเป็นอย่างดี เพราะเขาคือคนที่ดึงผมมายังเชลซี และนั่นถือเป็นข้อได้เปรียบสำหรับผม นอกจากนี้ผมยังได้คุยกับท่านประธานสโมสรลียง เขาให้ความสนใจในตัวผมเช่นกัน แต่ผมก็ได้บอกกับท่านไปว่าเป้าหมายแรกของผมคือการย้ายไปร่วมทัพอินเตอร์มิลาน เดลี่เอ็กเพรสสื่ออังกฤษรายงานว่าเชลซีได้ติดต่อไปยังมิโนไลโอล่าซูเปอร์เอเย่นต์ของดอนนารุมม่าเพื่อช่วยอัปเดตสถานการณ์การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดมิลานอยู่ตลอดเวลา เชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่อยากได้ดอนนารุมม่ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่หลังจากแฟรงค์ลัมพาร์ดไม่ค่อยพอใจกับผลงานของเกปาอาริซาบาลากา ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนที่เป็นเจ้าของสถิติค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรและเป็นเจ้าของสถิติค่าตัวแพงที่สุดในโลกด้วย สำหรับดอนนารุมม่ามีสัญญาอยู่กับมิลานถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นและเมื่อเจ้าตัวเดินทางไปถึงช่วงซัมเมอร์ปีนี้ค่าตัวของผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบเอ็ด ปีก็จะลดฮวบฮาบเพราะสัญญาปัจจุบันเหลือเพียง สิบสอง เดือนสุดท้ายโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเรอัลมาดริดกับปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจเช่นกัน สิงห์บลูเชลซีใกล้ที่จะคว้าตัวกาเบรียลมาการเยสกองหลังบราซิลของลิวเต็มทีแล้วหลังตกลงค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อย ยูโรสปอร์ตสื่อดังรายงานว่าการเจรจาระหว่างเชลซีกับริวในเรื่องค่าตัวของกาเบรียลใกล้เสร็จสมบูรณ์เต็มทีตัวเลขอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้กาเบรียลได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันและอีกสองทีมจากอิตาลีที่อยากได้เซนเตอร์แบ็กบราซิลรายนี้ไปเสริมแนวรับในฤดูกาลหน้าหลังจากดาวเตะวัย ยี่สิบสอง สร้างผลงานยอดเยี่ยมในเวทีลีกเอิงรวมถึงเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อยู่ร่วมกลุ่มกับเชลซี และเขาได้เผชิญหน้ากันมาแล้วถึงสองนัดด้วยกัน คาร์โล เอนเชลอตติกุนซือของเอเวอร์ตันตกเป็นข่าวว่าพร้อมที่จะขายจิโอวาคอตปีกชาวอังกฤษออกจากทีมในซัมเมอร์นี้หลังไม่ประทับใจฟอร์มการเล่นสักเท่าไหร่ เดอะมิลเลอร์อ้างว่านายใหญ่ชาวอิตาเลียนพร้อมที่จะผ่าตัดปรับปรุงทีมของเขาโดยวอลคอตก็มีชื่อเป็นหนึ่งในแข้งที่จะโดนโละออกจากสโมสร อดีตดาวเตะอาร์เซนอลวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายมายังถิ่นกูดิสันพาร์คตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด จนถึงตอนนี้เขาก็ยิงได้เพียง สิบ ประตูเท่านั้นจาก เจ็ดสิบหก นัดที่ลงสนามขณะที่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวเพิ่งจะซัดได้เพียงประตูเดียวจาก ยี่สิบสอง นัดที่ลงเล่นทั้งที่มีรายได้สูงถึง เจ็ด ล้านปอนด์ต่อปีเลยทีเดียวสื่อเจ้าดังระบุอีกว่าตอนนี้อันเชลอตติพร้อมจะรับฟังข้อเสนอที่มีเข้ามาหาวอลคอตเพื่อนำเงินจากการขายเขาไปปรับปรุงส่วนอื่นของทีม